ไอ้ที่หลวงปู่สอนที่วัดอยู่เนืองๆเรื่องวิชาปราณโอสถเพื่อฝึกสติอยู่ตลอดเวลานั่นนะก็คือกระบวนการที่จะเอาตัวสติที่ฝึกได้นั้นมาใช้กับกระบวนการรักษาความว่างก็ได้ ทำให้เกิดจิตตานุภาพก็ได้ เรียกว่ามีอำนาจแห่งจิต มีสมาธิตั้งมั่นก็ง่ายมากมีปัญญารุ่งเรืองเจริญก็ สบาย ไม่ลำบาก สำคัญมันอยู่ที่ตัวสติเพราะงั้นสติมันเหมือนกับฐาน ของการงานที่เป็นกุศลทั้งปวง แล้วการเข้าถึงตัวสตินี้ได้ก็ต้องฝึกต้องศึกษาต้องสั่งสมต้องอบรมต้องเรียนรู้หลวงปู่ใช้วิธีฝึกสติมาจากไหน บอกลูกหลานตรงๆว่าหลวงปู่ไม่ได้มีเวลาเยอะกับการต้องมานั่งหลับตา ไม่มีเวลาเยอะกับการต้องไปศึกษาจากตำรา แต่จะมีเวลาเยอะมากกับการทำการงาน การงาน งานที่เราทำนี่แหละเป็นตัวสร้างสติได้ดีที่สุด ถามว่าทำอย่างไร ก็อย่างง่ายๆเราตื่นนอนขึ้นมาใหม่ๆปกติก็ เราได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกได้ยินเสียง ไก่ขันได้ยินเสียงคนเรียกขาน เราก็อาจจะบิดซ้ายบ้างบิดขวาบ้าง นั่งนอนดิ้นไปดิ้นมาบ้างพลิกซ้ายพลิกขวา ถ้าเราเป็นคนที่ฝึก และชอบฝึกและต้องการจะฝึกเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณ ปลุกหรือถึงเวลาที่เราต้องลุก อย่าโอ้เอ รีบลุกขึ้นนั่ง ไม่ต้องรีบร้อนจนกระทั่งวูบวาบ เนี่ยลุกขึ้นนั่งแล้วก็ดื่มน้ำโบราณนี่เขาจะสอนให้เราเอาน้ำตั้งไว้บนหัวนอนปู่ย่าตายายหลวงปู่เขาจะสอนถามว่าตั้งไว้ทำไมแกก็บอกว่า เอาไว้ให้ผีปู่ผีย่ากินแต่ที่รู้ๆนะ เรากินหมดตอนเช้าๆตื่นดื่มน้ำ เพราะว่าเวลาเรานอนบางทีความร้อนมันขึ้นบางทีตื่นขึ้นมากระหายน้ำก็ยกน้ำใส่ปาก ไม่ต้องเดินไปไกล เนี่ยพอเดินไปไกลกลับมาไม่ง่วงนอนนอนไม่หลับอีกยุ่ง ก็เอาน้ำวางไว้บนหัวนอน ดื่มน้ำเมื่อตื่นนอนมาก็เอาน้ำกรอกใส่ปากให้ได้สักขวดใหญ่ๆเพื่อให้ร่างกายมันได้ขับความร้อนแล้วก็ขับถ่ายของเสีย เสร็จเรียบร้อยแล้วทำไงต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลุกขึ้นจากที่นอน ดึงผ้าปูที่นอนให้ตึงจัดหมอนเข้าที่เก็บมุ้งเก็บม่าน พับผ้าห่ม ปูเตียงให้เรียบร้อย แล้วจึงจะลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำ กลับออกจากห้องน้ำก็ไม่ต้องมาทำการงานใดๆที่ค้างๆอยู่อีกอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าจัดระเบียบของกาย จนเป็นระบบของความคิด จัดระเบียบของกายจนจนเป็นกระบวนการที่จะทำให้ความคิดของเรารุ่งเรืองเจริญ เฮ้ยช่างกล้องมันไม่อัดเอาไว้หรือว่าไม่ออกอินเทอร์เน็ตเหรอ ฮะ อ้าวแล้วช่างไปไหนหมดเนี่ย ฮะ ตัวช่างไปไหนหมด อะไรมันหล่นมันร่วงเนี่ย ไม่มีช่างเหลือสักคนหนึ่งไปไหนกันหมดเนี่ยมีกล้องตั้งสามตัว ให้กูเป็นเองไหม อืม เพราะฉะนั้นการจัดระเบียบของกายนี่มันเป็นเรื่องเป็นราวที่จำเป็นจะต้อง ฝึกอยู่เนืองๆเพราะฉะนั้นหลวงปู่จึงฝึกสติจากการทำชีวิตให้มีระเบียบ ไม่มักง่ายไม่รุ่มร่าม กลับจากห้องน้ำก็ไม่มีเรื่องที่ต้องทำในที่นอนอีกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าล้างตาแต่งตัว กินข้าวกินปลาอะไรก็ว่าไปคือทำให้มันเสร็จมีคำกล่าวว่าอนากุราจะกัมมันตาการงานทั้งหลายไม่อากูล เอตัมมังคารมุตตมังข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด งานที่ไม่อากูลเนี่ยมันเป็นงานที่สร้างสติ คือทำให้มันเสร็จเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ใช่งานที่ทำเออเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวนะรอก่อนนะ ยังเช้าอยู่ หนาวอยู่เย็นไปร้อนนะไม่เอา อย่างนี้เป็นอัปมงคล แล้วคนพวกนี้ฝึกสติยากเพราะสติมันก็ไม่เกิดฝึกสมาธิก็ยากมีปัญญาก็น้อยนิด เพราะจับจดทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ได้แล้วสุดท้าย เราจะกลายเป็นคนที่เลอะเทอะที่สุด โง่เขลาที่สุดแล้วก็สิ้นหวังที่สุดเพราะอะไรก็ทำไม่เป็นทำไม่ได้ทำแล้วไม่เสร็จทำแล้วไม่ ไม่แล้วเขาเรียกว่าทำไม่ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ข้างค้างคาราคาซังมันเป็นสิ่งที่อัปมงคลของชีวิต นั้นการฝึกสติง่ายๆลูกไม่จำเป็นต้องมานั่งเสียเวลาหลับตาถ้าจะฝึกสติ ฝึกเพื่ออะไร ก็เพื่อให้ความว่างมันคงอยู่ไง เวลาเราโยนมันทิ้งโยนมันหมดคว่ำมันทุกอย่างวางมันทุกเรื่องเราก็ว่างแต่ความว่างมันอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็แวบออกไปใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมันก็หลุดออกไปเพราะฉะนั้นที่มันหลุดออกไปก็เพราะว่าธรรมชาติของจิตที่มันจะต้องมีเครื่องปรุง เราปล่อยให้มันไม่มีเครื่องปรุงเป็นความว่างปรุงอยู่เฉยๆมันไม่ชอบเพราะจิตมันชอบที่จะไปเสพ เสพรูปเสพรสเสพกลิ่นเสพเสียงเสพสัมผัส แล้วก็อารมณ์ที่ปรากฏขึ้นมา ดังนั้นที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะเราไม่มีสติดึงมันไว้เหมือนกับงัวควายที่มันไม่มีเชือกผูก มันก็วิ่งเตลิดไปตามกำลังของมัน งั้นแต่ถ้าเรามีสติดึงมันไว้เหมือนกับงัวควายที่มีเชือกผูกผูกที่จมูกแล้วดึงมันเข้าหลักพันหลักเอาไว้ทีนี้ เวลาที่เราจะใช้งานมันก็ง่ายเพราะเราขังมันไว้เรียบร้อยแล้วมันอยู่ในอำนาจอยู่ในมือแล้ว จิตนี้ก็เหมือนกันเลย ถ้าเรามีสติไอ้เชือกนี่เหมือนกับสติ คอยผูกจิตเอาไว้ รักษาจิตเอาไว้ มีตัวรู้ตัวตื่นอยู่ตลอดเวลาว่านี่ตอนนี้เรากำลังเสพอารมณ์ว่างอยู่กับความว่าง นอนอยู่กับความว่างนั่งอยู่กับความว่างยืนอยู่กับความว่างมีความว่างเป็นอารมณ์มั่นคงอยู่กับความว่าง ดำรงอยู่ในความว่างรักษาความว่างไว้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็มีสติเตือนอยู่ตลอดไอ้ที่เราหลุดไปแวบไป ลอดไป ฟุ้งไปกระจายไปวุ่นวายไปสับสนไปก็เพราะสติมันไม่มี มันเหมือนกับงัวที่ไม่มีเชือกผูกจมูกล่ามไว้ มันก็ตะลอนไปตามอำนาจของพลังแห่งมัน ร่างกายมันจะมีพลังเท่าไหร่มันก็ตะลอนไปของมัน ดังนั้นการทำให้ถึงความว่างเนี่ยไม่ยากไม่ยาก แต่รักษาความว่างไว้ได้เนี่ยยากมากที่เป็นยากก็เพราะว่าทั้งชีวิตเราไม่ค่อยที่จะฝึกฝนตัวเอง ทั้งชีวิตเราเราคิดอยู่เสมอว่าเราไม่มาฝึกแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวมาถึงเวลาเจอหน้าหลวงปู่เวทีแจ้งวัฒนะสี่ห้าโมงเย็นก็ฝึกอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ชีวิตเราเนี่ยยืนเดินนั่งนอนทำการงานหน้าที่ภารกรรมทั้งหลายเนี่ยฝึกได้นะลูก ปกติเข้าบ้านกลับจากทำงานถอดรองเท้าไว้ที่หนึ่งถุงเท้าไว้ที่หนึ่งก็ถอดรองเท้าไว้ที่หนึ่งถุงเท้าก็เอามาผึ่งพรุ่งนี้ต้องใส่อีกรอบหนึ่งหรือถ้าไม่ใส่ก็ซักเลยไม่ต้องมาหมักเอาไว้หรือถ้าไม่มีเวลาซักก็หาวิธีที่จะผึ่งมันไม่ให้กระบวนการหมักหมมจนกลายเป็นเชื้อราเอามาใส่แล้วก็กลายเป็นโรค อะไรเขาเรียกเชื้อรากัดเท้าเชื้อรามีเขาเรียกว่าโรคไอ้ไอ้ไอ้เท้าเหม็น เนี่ยก็เพราะเราหมักหมมวิธีอย่างนี้นะมันเป็นวิธีคิดที่เรียกหลวงปู่เรียกมันว่าจัดระเบียบของกายจนเป็นระบบของความคิด ชีวิตก็จะดำรงสติอยู่ต่อเนื่องยาวนาน นี่กระบวนการเหล่านี้แหละมันเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสั่งสมอบรมให้เจริญอยู่เนืองๆโดยกระบวนการใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ย ฝึกสติจากชีวิตและการงาน หลวงปู่เขียนหนังสือไว้เรื่องหนึ่งเรื่องชีวิตและการงานเพื่อความเบิกบานลองไปศึกษาหาอ่านหรือเอาเทปเอาซีดีมาฟังดูก็น่าจะรู้ว่าวิธีฝึกสติจากการงานมันทำอย่างไรกันบ้าง อันนั้นแหละมันเป็นชีวิตหลวงปู่แหละ ชีวิตหน้าที่การงานเพื่อความเบิกบาน ทำการงานทุกชนิดด้วยหัวใจที่เบิกบานแจ่มใสเพราะเรามีสติตื่นรู้กับงานทุกอย่างที่ทำคำทุก คำที่พูดและก็สูตรทุกสูตรที่คิดอยากเป็นผู้รู้จักเข้าใจไม่โดนมันครอบงำไม่ตกเป็นทาสของมัน ไม่ผิดพลาดไม่เสียหายไม่บกพร่องมีแต่เรื่องถูกต้องถ้าพวกเราลูกหลานได้มาสังเกตเวลาหลวงปู่ทำกับข้าวเนี่ยหลวงปู่จะมองคนนั้นตำหนิคนนี้ว่าคนนู้นก็เพราะว่าทุกคนไม่ได้ฝึกตัวเองเนี่ย เมื่อไม่ได้ฝึกตัวเองความผิดพลาดมันยิ่งเยอะความผิดพลาดมันเยอะไอ้เราเป็นคนที่ฝึกตัวเองมาช่วยชีวิตเราก็เลยรู้ว่าไอ้ที่ทำน่ะมันถูกหรือมันผิดแค่หยิบก็รู้แล้วว่ามันถูกหรือมันผิดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ารู้จักฝึกตัวเองความผิดมันจะไม่มีเลย ดังนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ถูกต้องชัดเจนว่ามีสติในกายกายไม่ลำบากมีสติในวาจาวาจาไม่ลำบากมีสติในใจใจนี้ก็ไม่ลำบากเลย ดังนั้นการที่จะรักษา ความว่างไว้ได้ อย่างยั่งยืนยาวนานถึงความว่างนั้นไม่ยากรักษาความว่างนะยากสุด และที่มันยากสุดก็เพราะเราไม่มีสติและที่ไม่มีสติก็เพราะเราคิดว่าสติมันต้องฝึกเฉพาะบางเวลาทั้งทั้งที่มันได้ทุกเวลาที่เราทำการงาน ล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันปกติ ง่ายๆอาบน้ำน้ำลดสู้สู้สู้ถูสบู่ถูตั้งแต่หัวจดปลายเท้าถูเสร็จรีบลดล้างทั้งที่ กระบวนการของการชำระล้างร่างกายไขมันในร่างกายในรูขุมขนน้ำมันที่ตกอยู่ในรูขุมขนมันต้องปล่อยให้กรดและด่างเข้าไปซึมซับใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามนาทีในการที่จะทำให้มันทำหน้าที่ แต่เรายังไม่ทันไรรีบลดลดลดล้าง ออกนะถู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 ล้างออกแล้วมันไม่สะอาดเอ้าลอกใหม่อีกรอบหนึ่งน้ำก็เปลืองสบู่ก็เปลืองเวลาก็เสียมาก แต่ถ้าเราเออ ก่อนที่หลวงปู่จะสรงน้ำเนี่ย หลวงปู่จะบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟันรอไว้ก่อน เสร็จแล้วก็ลดน้ำให้ทั่วตัว ลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถูสบู่ตั้งแต่หัวเพราะหลวงปู่ใช้สบู่ก้อนเดียว ไม่ไม่มียาสระผมไม่มีน้ำมันน้ำยาล้างหน้าอะไรไม่มีตั้งแต่หัวจดปลายตีนใช้สบู่ก้อนเดียว เสร็จเรียบร้อยทาสบู่แล้วก็มาแปรงฟัน แปรงฟันเสร็จแล้วก็เอาน้ำลดตัวเองจบ สะอาดหมดจด แต่พวกเราไม่ใช่ วิธีคิดที่จะทำให้ประหยัดสูงประโยชน์สุด แล้วชีวิตมีสติทุกเวลาเนี่ยมันต้องรู้จักคิดนะ ไม่งั้นเราจะรักษาความว่างได้ได้ไม่นาน นี่คือกระบวนการฝึกตัวเองเรียกว่าจัดระเบียบของกายจนเป็นระบบของความคิด ถ้าเราอยากจะเป็นคนผอมไม่อยากอ้วนบนอาหารโต๊ะอาหารมีอะไรบ้าง อันดับต้นดื่มน้ำซะก่อน ก็ไม่อยากกินข้าวเยอะอย่างนี้เป็นต้นมันฝึกได้ศึกษาได้สั่งสมได้ดื่มน้ำซะก่อนอ้าวบนโต๊ะมีผักกินผักซะก่อนก่อนจะกินข้าวก็กินแป้งกินหมูกินไก่ เล่นผักรองท้องไปก่อนอ้าวตามไปด้วยน้ำแกงสดอีกหน่อยหนึ่งทีนี้ก็ตามไปด้วยข้าวด้วยด้วยเนื้อสัตว์อะไรก็ว่าไป นิดเดียวอิ่มแล้ว เดี๋ยวมันก็ผอมเองไขมันมันก็ลดเองไม่ต้องไปตะบี้ตะบันต้องดีท็อกต้องกินยาแพงๆต้องเข้าคอร์ส ไม่ใช่เลย ชีวิตแค่มีสติอยู่ในกายเนี่ยไม่มีอะไรผิดเลยถูกไปหมด ถ้าพวกเราสังเกตเวลาหลวงปู่ทำกับข้าวเนี่ย หลวงปู่จะละเอียดมาก จะจะจะปราณีตมากทุกขั้นตอนทุกกระบวนการไม่เคยให้พลาด เหมือนอย่างเมื่อวานแค่ขนไก่ เส้นขนเดียวที่อยู่กับตัวเนื้อไก่ ไอ้คนเทไม่เห็นแต่ไอ้คนนั่งไกลเห็นเพราะตาหลวงปู่นั่งไกลกว่ากระทะตั้งไกลกลับเห็นขนไก่อย่างนี้เป็นต้น ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะฝึกไงนะต้องฝึก ฝึกสติให้ตนเป็นคน ช่ำชองเชี่ยวชาญชาญฉลาดต่อกระบวนการที่จะวิเคราะห์ตรึก คำนวณไข้ครวญพินิจพิจารณา เหล่านี้แหละมันเป็นการทำให้ความว่างของเราอยู่ได้นาน อยู่ได้นาน แต่ถ้าเราไม่ฝึก วางแล้วยังไง วางแล้วก็ว่างสิเอาว่างแล้วอยู่นานไหมไปแล้ว หายไปแล้ว ไม่อยู่กับเราแล้วความว่างอยู่ไหนล่ะความว่างอยู่ไหนล่ะก็เพราะว่า ไอ้ฐานรองรับความว่างมันไม่มี ก็คืออะไรฐานรองรับความว่างคืออะไรคือสติ สติมันไม่มีสติมันอ่อนแอ แล้ววิธีฝึกสติกลับไปดูเรื่องชีวิตประจำวัน ถอดรองเท้าเอาไว้ทางไหนรู้ว่าต้องต้องเตรียมตัวปกติสมัยก่อนเนี่ยเขามีนิทานเซนเล่าไว้เรื่องหนึ่งหรอก ก็มีอาจารย์ผู้หนึ่งได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เจริญเซนมีสติมหาศาลมาก คน ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาถอดรองเท้าญี่ปุ่นเกาหลีก็จะมีวัฒนธรรม ปฏิบัติเซนยังไง เขาจะ เข้าหาแขกเนี่ยเวลาเขาจะขึ้นบ้านเขาหันหน้าออกนอกบ้าน เพื่ออะไร เพื่อจะได้ถอดรองเท้าเตรียมว่าหลังจากลงจากบ้านแล้วก็ใส่รองเท้าเดินไปข้างหน้าเลย แต่ อาจารย์เซนคนนี้ได้รับยกย่องจากสังคมมาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ถอดรองเท้า หันหน้าเข้าบ้าน พอถึงเวลาออกจากบ้านแขกก็ต้องกลับ รองเท้าอีกครั้งลูกศิษย์พอเห็นอาจารย์ทำพฤติกรรมที่ เยินเยอะ แค่เวลานิดเดียวที่เสียกับกระบวนการจะหันลีหันขวางเพื่อจะใส่รองเท้าแล้วหันหน้าเนี่ย สำหรับคนฝึกสติเขาถือว่านั่นเป็นการทำร้ายพระพุทธเจ้า พูดงี้เข้าใจไหม สมมติว่าเราจะเข้าบ้านคนแล้วเราถอดรองเท้าโดยหันหลังเข้าบ้านแล้วถอดเตรียมไว้พอออกจากบ้านปุ๊บสวมรองเท้าปั๊บใส่เดินไปเลยกับกระบวนการหันหน้าเข้าบ้านแล้วถอดรองเท้าแล้วพอออกจากบ้านดันต้องมานั่งกลับรองเท้าหันอีกเวลาที่เสียไปเนี่ยแม้นาทีเดียวในวิถีแห่งสติเขาก็ถือว่าเป็นการทำร้ายพระพุทธเจ้า เห็นเวลาเป็นสิ่งไม่มีค่า งั้นหลวงปู่จะเป็นคนที่ หลวงปู่ไม่ใช่อาจารย์เซนผู้ยิ่งยง ไม่ใช่พระผู้มากไปด้วยสติผู้ยิ่งใหญ่ แต่หลวงปู่สอนวิชา เศรษฐศาสตร์ในเชิงพุทธบอกลูกหลานชาว นักศึกษาปริญญาเอก บอกกับพวกเขาในมช.ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นว่า นักบริหารที่ดี เขาไม่ได้บริหารทรัพยากรไม่ได้บริหารบุคคล ไม่ได้บริหารตัวเลข แต่นักบริหารที่เยี่ยมยอดที่สุดคือการบริหารเวลาให้ได้กำไรทุกนาที แม้ที่สุดทุกลมหายใจนั่นแหละสุดยอดแห่งนักบริหาร คุณต้องมองเห็นค่าของเวลา ไอ้คำพูดของนักบริหารที่บอกว่ามาฆ่าเวลาทิ้งน่ะ นั่นไม่ใช่ละ ไม่ใช่นักบริหารนะเพราะเวลาไม่ต้องฆ่ามันมันฆ่าเราตลอดเวลา งั้นลูกหลานทั้งหลายกระบวนการที่จะทำให้ความว่างดำรงอยู่ได้ มันต้องสร้างให้เกิดความ รู้เนื้อรู้ตัวรู้ตื่นก็คือสติ และสติมันได้มาจากชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันที่เราหาอยู่หากินยืนเดินนั่งนอนขี้เยี่ยวตดทำทั้งหมดต้องมีสติ ทำทั้งหมดต้องมีสติ อย่าทำแบบชนิดที่ให้อารมณ์มันพาไป ให้อารมณ์มันลากถูลู่ถูกังไป มีความรู้เนื้อรู้ตัวตื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วความผิดพลาดมันจะน้อย พอถึงคราวเราจะโยนมันทิ้งแล้วว่าง โอ้ย มันจะอยู่กับเราได้ตลอดเวลา เข้าใจแล้วก็เริ่มเตรียมตัววางให้ได้ และทำให้ถึงความว่าง พร้อมเริ่ม <laughs>
เข้ามา เข้ามาเนี่ยให้ระวังด้วยนะ